Action.
ปิดหน้าต่างหน่อยสิลูก นกฮูกร้องน่ากลัวเป็นลางไม่ดี
ไม่เสมอไปนะคะแม่
ว้าย ไม่ดีนะคะลูก เอาตุ๊กตานกฮูกไว้ในบ้านอย่างนี้
แม่ลองมาดูนี่สิคะ เห็นไหมคะ คนญี่ปุ่นนิยมมีตุ๊กตานกฮูกไว้ในบ้าน เพราะเชื่อว่าเป็นตุ๊กตานำโชคค่ะ แต่ตุ๊กตานกฮูกของชาวบ้านเรา นอกจากจะเป็นสัญลักษณ์แห่งโชคดีแล้ว ยังช่วยให้สุขภาพดีด้วยนะคะ เพราะข้างในมีใบชา เป็นพืชสมุนไพรด้วยค่ะแม่
งั้นตัวนี้แม่ขอไปไว้ในห้องนะจ๊ะ
คุณแม่อะ <laughs> ฮู้ ฮู้ ฮู้